ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง เจ็ด นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ อันนี้เราจะเข้าไปไหนครับ
เรามา Dino Eye
Dino Eye
Eye นะครับก็คือ
ตาไดโนเสาร์
ตาไดโนเสาร์
คือ
แนวคิดก็คือว่าเราอยากจะให้เห็นตั้งแต่โลกของไดโนเสาร์มันมาตั้งแต่โลกใต้น้ำแล้วค่อยๆไปสู่ในแต่ละยุคของไดโนเสาร์แล้วก็มาจบที่
อ๋อ
Ice Age ซึ่งเป็นยุคสุดท้ายของไดโนเสาร์
ง่ายๆคือสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลกเนี่ยมันจะเริ่มจากทะเลก่อน
ครับ
แล้วก็ขึ้นบก แล้วก็มาไล่ๆยุคของไดโนเสาร์ไป
ขึ้นไปบนอากาศแล้วก็ไล่ลงมา
ก็คืออะไรนะ
Triassic Jurassic แล้วก็ Cretaceous
ไทรแอสซิกก่อนจูราสสิกครีเทเชียสสุดท้ายหมดยุคไดโนเสาร์ก็จะเข้าสู่ยุคน้ำแข็งไดโนเสาร์ก็จะตายหมดโดนฝังหมดเราก็ทำเป็นยุคแบบนั้น
ครับ ใช่ครับ
อันนี้เริ่มจากทะเลก่อนนะครับ
เรามาดูครับ
นำเลยครับ โอ้อาจจะมืดนิดนึงนะท่านผู้ชม
โอ้
แล้วก็เดินยากด้วยเอา
เดินยากมี bubble มีฟองน้ำเหมือนว่าเราเป็นลุยอยู่ในทะเล
อ๋อเหมือนเราอยู่ในทะเล
แล้วก็เต้าไดโนเสาร์ตัวพันใหญ่
นี่ตัวอะไรตัวอะไร
อ่าอีกตัว Mosasaurus ครับ
เรียกว่าอะไรนะ
Mosasaurus
โพโซซอรัสอ๋อไอตัวนี้ไงที่เขาบอกว่าอาจจะเหลืออยู่ในล็อกเนสอะไรนั่นน่ะ
ใช่ครับ
ก็เป็นหนึ่งใน ในทะเลในสกอตแลนด์นะฮะแล้วเราก็จะเดินยากเพราะว่าเขาตั้งใจให้ ให้เรามีลูกบอลแต่ผมว่าเด็กๆน่าจะชอบนะ
เด็กๆกลิ้งกัน
เด็กๆน่าจะชอบว่า เราสามารถปล่อยให้มันไป อ๋อเป็นแคปซูลลูกแก้วแบบนี้ฮะสูงเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเมตรครับ
สูงเหมือนกันนะแล้วพี่พี่นี่เคยขึ้นยัง
ขึ้นบ่อยเลยครับขึ้น
อ๋อขึ้นบ่อย
แทบจะทุกครั้ง
ผมก็ขึ้นบ่อยเด็กๆผมก็ชอบเล่นชิงช้าสวรรค์
แต่วันนี้ครับ
วันนี้ไม่อยากให้ตัวแทน ตัวประกอบเล่นเลยก็ไม่รู้จักหันหน้ามาทางกล้องสิเมื่อไหร่จะเกิดแล้วเนี่ยเออ ตกลงเอ็มขึ้นนะ
ได้ได้
กลัวความสูงเปล่า
นิดหนึ่งโอเค
โอเค
โอเค
but you go you can go เราขึ้นไปเล่าให้พ่อฟังว่าเป็นไงเดี๋ยวพ่อรออยู่ข้างล่าง
โอเค ได้
โอเคนะ ตอนนี้แดดเริ่มร่มลงนะผมมีความรู้สึกว่าเนี่ยเหมือนในฝันของผมตอนเด็กๆเลยคนมาพักผ่อนในสวนสาธารณะแต่ในสวนสาธารณะมีไดโนเสาร์คอยาวยืนอยู่ตามจุดต่างๆแล้วแล้วมันก็เหมือนกับ คนกับตัวอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยกันได้
ครับครับก็กลับไปยุคยุคที่เราเราเราจินตนาการ
ใช่กลับไปยุคที่เรายังไม่เกิด
ใช่ฮะ
คำถามครับมันจะอยู่อย่างนี้นานไหมฮะนี่เป็นนิทรรศการแบบไม่ได้ถาวรใช่ไหม
ผมอยู่ถึงประมาณมกราคมปีหน้า
อ่า
นะครับจากนั้นก็จะไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งใกล้ๆกรุงเทพนี้ที่จะอยู่ถาวรต่อ
ถ้าถ้าย้ายไปเป็นที่ถาวรจะ
ถ้าย้ายไปจะต้องใหญ่กว่านี้ประมาณอีกสองเท่า
อ่า
จะพื้นที่จะใหญ่ขึ้นแล้วก็ทำที่จริงจังมากขึ้นแล้วก็ว่าเราคิดแค่นี้พอทำไปทำมามันก็ขยายเป็นสามเท่าสี่เท่าตัวจากที่เราเคยวางแผน
หมายถึงงบมันเพิ่ม
งบมันเพิ่มเป็นสี่ห้าเท่าแล้ว ใช่
แล้วไงถ้าคิดเอารวยไม่ได้เริ่ม
เริ่มจาก ไม่มีทาง
ส่วนหนึ่งที่ผมเชียร์เอาใจช่วยคุณวินิตนะฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมสังเกตไหมที่ของผู้ใหญ่มีเต็มเลย จะเป็นที่ช้อปปิ้งที่ที่ผู้ใหญ่สนใจที่ที่ผู้ใหญ่ไปเที่ยวที่แต่ที่ของเด็กมีน้อยมีน้อยมาก
ใช่ครับ
อันนี้เป็นที่หนึ่งที่ช่วงปิดเทอมน่าจะสนับสนุนกัน
ถูกต้องครับ เพราะว่าผมเองก็เป็นนักเดินทางพอไปเห็นอะไรก็อยากให้เรามีอยากให้เด็กๆของเรามีบ้างเท่านั้นเองครับคือเดินทางมากเราได้ความรู้เยอะมันก็มาประกอบกับงานเราด้วย
อ่า อ่า โอเค ผู้ใหญ่เล่าไปเยอะแล้ว
ครับ
คำถามเด็กไปถ่ายเมื่อกี้
อ่ะ
ที่พ่อให้เล่าอ่ะเล่าเรื่อง
พอได้อยู่พอได้อยู่
พอได้อยู่
ใช่
เอางี้ เดี๋ยวลองไปดูกันว่า ขึ้นไปแล้วเห็นอะไรเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
I have a velociraptor as say hi, buddy. There you go. Um, that's a Parasaurolophus. It's an hadrosaur from the Cretaceous period. Doing it very well. And there's a, I think that's a Stegosaurus over there. These guys actually aren't dinosaurs. These are flying reptiles, and these look like Dimorphodons. These guys roamed the skies during the time of the dinosaurs throughout all three periods, which was the Triassic, the Jurassic, and the Cretaceous. Oh, and here's a big Pteranodon, the really, really famous flying reptiles. This, these guys were in Jurassic Park in almost every movie. Go. You can see down there, those are the dinosaurs we saw earlier. There's the Ankylosaurus and the Triceratops. I was next to the Spinosaurus and a Carnotaurus over there. These guys were um, the villains in the very famous Disney movie, Dinosaur. And you can see on the opposite side, Sukhumvit, complete opposite of what we have on the left side. It's, it's still really hard to believe that all these awesome animatronic dinosaurs are right in the heart of Sukhumvit, surrounded by all these buildings, right in the heart of the city. We're getting pretty high up right now. We're almost at the peak, and I'm not gonna lie, it's, it's, it's a little bit spooky 'cause this is going very slow. That is pretty spooky. This is, we're around fifty meters right now. Oh, we just got past the, the peak of the Ferris wheel here. Going down now. Here we go. It seems like, uh, we're almost done with the ride. Oh, and I think that's actually the Ice Age exhibit over here. The Ice Age came right after the Cretaceous, right after the meteor struck Earth, and basically killed all the dinosaurs. Those that were left were dealt with climate change, m- major climate change, in the form of acid rain and freezing, global freezing, led to the showing of these new creatures, such as the famous woolly mammoth and this guy right here, saber-toothed tiger.
Here are the woolly mammoths. They did act much like elephants today. Actually, these are one of the creatures that we do have a chance of possibly actually bringing back to life. Whether or not that is a good idea is another question in itself.
ก็เดี๋ยว
มีอะไรจะให้เราดูในช่วงท้ายของรายการครับ
มีไฮไลท์เป็นโชว์แมสคอตของหุ่น
อาตัวหุ่น
ไดโนเสาร์ใช่ครับเพราะว่าก็จะเป็นเรื่องของตั้งแต่ไดโนเสาร์เกิดอะไรขึ้นแล้วพอเหตุการณ์อะไรทำให้มันหายไปจากโลกนี้ไปก็เป็นการแสดงของทีมงานเหมือนเป็นละครสด
เออ
โดยที่มีพระเอกนางเอกเป็นไดโนเสาร์
กลางแจ้งด้วย อ่า
อ่า
โอเคอยากดู
ครับ
ผมก็อยากรู้มันหายไปได้ยังไงเห็นเขาบอกมีสองสามทฤษฎีใช่ไหม
น่าเดี๋ยวเราไปดู
ใช่
มีกี่กี่กี่ theory
เยอะมาก
เยอะเลยเหรอโอเคไปดูกันครับ
ไปดูครับ
อุกกาบาตขนาดใหญ่ที่เข้าปะทะกับโลกนั้น ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างมหันต์ แผ่นดินเปลี่ยนแปลง คลื่นยักษ์เข้าถล่ม พื้นดินกลายเป็นทะเล ยอดเขาสูงชันกลายเป็นพื้นดินริมฝั่ง แผ่นดินหลายแห่งผุดขึ้นกลางทะเล กลายเป็นหมู่เกาะต่างๆโลกของไดโนเสาร์ดำเนินไปอย่างช้าๆในขณะที่ภัยจากธรรมชาติได้ฆ่าชีวิตไดโนเสาร์ล้มตายไปมากมายมหาศาล บางพวกกลายพันธุ์ เพื่อให้สามารถมีชีวิตรอด และดำรงเผ่าพันธุ์ของพวกมันต่อไปแม้จะไม่ใช่อย่างที่เคยเป็น โลกเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราไม่สามารถหยุดภัยธรรมชาติได้ เราทำได้เพียงช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติ เรียนรู้ที่จะใช้ เรียนรู้ที่จะสร้างทดแทน เพื่อโลกที่สวยงามของเรา
ท่านผู้ชมครับหลังโชว์เป็นบรรยากาศที่ผมว่าเป็นบรรยากาศครอบครัวมากๆมันเหมือนกับว่าเด็กๆก็จะไม่ไม่ต้องกลัวไดโนเสาร์แล้วก็ไม่ต้องกลัวอยู่แล้วเพราะมันไม่มีอยู่ในโลกใบนี้แล้วเขาก็รู้สึกว่ามีความสุขได้ได้เจอกับอะไรบางอย่างที่เราไม่มีวันได้เจอในชีวิต
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็จะเป็นบรรยากาศครอบครัวเนี่ยครับเหมือนซูเปอร์สตาร์ครับถ่ายรูปกับ
ไดโนเสาร์ใช่ครับ
ประชาชนอ่าประชาชนถ่ายรูปกับไดโนเสาร์
อ่า
วันนี้ต้องขอบคุณคุณวินิตเลิศรัตนชัยนะครับแล้วก็ ทุกคนที่มีส่วนทำให้เกิด theme park อันนี้
ครับ
แต่ผมชอบอันหนึ่งที่เอ็มบอกทำไมทำไมเราจึงควรรู้เรื่องไดโนเสาร์เพราะ
Well, they stayed longer than us. เขาอยู่
มันอยู่นานกว่า เรา
one hundred fifty million years.
มันอยู่บนโลกนี้กี่ปีครับ
one hundred fifty million years.
มันสูญพันธุ์ไปกี่ปีละ
Uh, sixty-five million years.
sixty-five
หกสิบห้าล้านปีสูญพันธุ์ไป
ศูนย์พันไปหกสิบห้าล้านปี
ครับ
มนุษย์เราอยู่บนโลกใบนี้มากี่ปีละ
two hundred thousand years.
สองแสนปี
สองแสนปี
สองแสน
เวลาเราเรียกตัวเองว่าผู้ยิ่งใหญ่ เราไม่ใช่ผู้ยิ่งใหญ่ครับเพิ่งสองแสนปีเอง
ใช่ครับ
ทำซะโลกเปลี่ยนไปขนาดนี้พวกมันครองโลกอยู่ร้อยหกสิบห้าล้านปี เอ็มว่าเราอยู่ครองโลกถึงร้อยหกสิบห้าล้านปีไหม
ไม่ไม่ถึง
ทำไม
ว่าเราทำร้ายตัวเอง
เราทำร้ายตัวเอง เราดูไดโนเสาร์เราต้องมองกลับมาดูเราด้วยเหมือนกันว่าสองแสนปีที่เราอยู่กันเนี่ย
ว่า แค่นี้เอง
มันไปขนาดไหนแล้วทะเลาะกันบ้างพังกันบ้างไอ้โน่นไอ้นี่บ้างวันวันนี้เรากลับมามองตัวเองแล้วช่วยกันปกปักรักษาอย่าให้เราสูญพันธุ์เหมือนกับไดโนเสาร์ที่สูญพันธุ์ไปเลย
ครับ ขอบคุณมากครับก็น้องๆหนูๆที่ปิดเทอม
ครับ ครับ
สิ่งหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจและเป็นความรู้ที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ดีก็มาเยี่ยมชมไดโนเสาร์กัน
Dinosaur Planet สุขุมวิทยี่สิบสองครับ
Dinosaur Planet นะฮะขอบคุณพี่วินิตมากครับ
ครับ ขอบคุณมากขอบคุณดูแล้วก็เอมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับนอนหลับฝันดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ